สวัสดีครับ เอฟ ซี Channel เพชรยนต์ทุกท่านนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมเรากลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ บอกเลยว่าพิเศษมากนะ เราได้รถรุ่นพิเศษมานะฮะเป็นแบบว่ารุ่นในตำนานเลยนะครับ ใครที่มองหารถไว้เก็บสะสมหรือว่าเอาไปใช้งานนะครับ หรือจะเอาไปแบบ เอาไปดันต่อเอาไปแต่งเติมอะไรเงี้ยผมบอกคันนี้น่าใช้นะฮะนี่เลยครับ ด้านหลังผมคันนี้รถเพิ่งเข้ามานะครับ คันนี้เป็นรถสัญชาติเกาหลีนะครับ เป็นเกียร์ Sportage นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ มาพร้อมเกียร์ออโต้ด้วยนะ แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยเขาให้เครื่องยนต์มา สองจุดศูนย์ ลิตร แล้วก็เป็นตัวขับ สี่ ด้วยนะครับโอ้ตัวแค่นี้ขับ สี่ บอกเลยนะครับว่าหาไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เฉพาะกลุ่มเท่านั้นเราต้องว่ากันอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวราคานะครับสำหรับคันนี้นะราคาเราเปิดอยู่ที่ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ รถระดับตำนานนะครับ เอส ยู วี สายพันธุ์เกาหลีนะครับ คันนี้น่าใช้น่าใช้สีเขียวนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาด่วนนะครับ มีแค่คันเดียวนะฮะ นานๆมาทีสำหรับคันนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันดีกว่านะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เราก็ขายตามสภาพเนาะเราขายตามสภาพ แต่ว่าสภาพโดยรวมนะครับ ตัวโครงสร้างบอดี้อะไรก็คือไม่ได้ไม่ได้ไปชนหนักอะไรพวกนี้มานะครับอันเนี้ยสภาพก็ตัวบอดี้เท่าที่ดูก็ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าเรามาดูกันนะครับ รายละเอียดนะครับ ไฟหน้านะครับอ่าไฟหน้าคันนี้ ไฟหน้ารถช่วงยุคปี เก้าสิบ เนี่ยจะอารมณ์ประมาณนี้นะนี่เป็นเป็นหลอดไส้ทั้งหมดเลยนะครับกันชนหน้าสีเขียวมีติดเหล็กกันกระแทกด้านหน้ากันชนด้านหน้ามาแล้วก็จะมีตัวไฟสปอตไลท์คู่หน้ามาให้นะครับสำหรับคันนี้นะแล้วก็รายละเอียดตัวพวกบอดี้โครงสร้างอะไรต่างๆ นี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราเอาไปทำสปาเพิ่มเติมให้นะครับ ไปขัดสีไปเคลือบเงาจะออกมาสวยกว่านี้อีกนะฮะล้อนะครับคันนี้ได้ล้อแม็กขอบ สิบห้า นะครับ แต่ว่าได้ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นยางปีใหม่นะของ Maxxis ยางปี ยี่สิบเอ็ด ของ Maxxis เลยทั้ง สี่ เส้นนะครับ ดอกยางเนี่ยยังยังเหลือๆอยู่เลยนะครับ ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ช่วงลงช่วงล่างยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ พวกบานกระจกทุกบานเนี่ยเท่าที่ผมดูนะ ก็คือของเกียร์เลยนะ นี่นี่นี่ตรงตรงเขาเรียกว่าอะไรออกมาจากโรงงานเลยนะครับ กระจกไม่มีเปลี่ยนนะครับ ไม่มีเปลี่ยนกระจก part เดิมนะครับ ส่วนตัวภายในนะครับคันนี้จะเป็นตกแต่งเป็นสีเทาดำนะครับ จะเป็นเอกลักษณ์ของรถช่วงยุคปี เก้าสิบ อะไรพวกนี้คอนโซลเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีแบบพวกบุผ้านะครับ แผงประตูบุผ้าลวดลายนะครับ เบาะก็จะเป็นลวดลายเหมือนกันนะครับ เป็นเบาะหนังนะ เบาะหนังนี่สภาพ อ๋อมีมีกระจกให้ด้วยนะที่บังแดดนะครับ นี่นี่เป็นเกียร์ออโต้นะโครงสร้างเดิมนะครับโครงสร้างเดิมโครงสร้างตัวรถเนี่ยเดิมเลย นะ น่าใช้นะครับใครที่เล่นรถเก่านะต้องว่ากันอย่างนี้นะครับใครที่ หารถเก่าเอาไปแต่งเอาไปใช้นะครับเอาไปสะสมเนี่ยคันนี้เป็นหนึ่งคันที่น่าเล่นนะครับเนี่ยเบาะด้านหลังนะครับค่อนข้างที่จะใหญ่ นะค่อนข้างที่จะใหญ่เดี๋ยวผมลอง กระเถิบเบาะดูแล้วลองขึ้นไปนั่งดีกว่านะว่ามันจะประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวผมหาที่สไลด์ก่อนอ่าโอเค เดี๋ยวผมลองขึ้นไปนั่งให้ดูนะ คือเบาะมันเบาะมันนุ่มนะมันนุ่มหนามากเลย มันให้ความรู้สึกที่ไม่เหมือนรถในปัจจุบันอ่ะตัวเบาะ นะครับเป็นรถที่ขนาดไม่ได้ใหญ่นะครับแต่ว่า ถ้านั่งกันสี่คนผมว่าก็นั่งนั่งสบายไปท่องไปเที่ยวได้รถยังใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ อืมน่าใช้น่าใช้นะครับใครที่หาเป็นรถประเภทนี้อยู่นะหรือไปเก็บสะสมก็ได้ อ่าดูกันต่อนะครับด้านท้ายนี่กระจกก็ยังเป็น part เดิมอยู่นะ บานหลังก็มีระบบไล่ฝ้าก็เป็น part เดิมอีกเหมือนกันนะครับคือรถทั้งคันนี่ก็คือกระจกนี่เป็น part เดิมออกมาจากโรงงานเลยนะนี่เห็นไหม four wheel drive Sportage นะครับนี่นี่เป็นชื่อรุ่นของเขาเนี่ยตัวหนังสือติดอยู่เลย นะครับ ไฟเฟยก็เป็นหลอดไส้ทั้งหมดนะครับคลาสสิกมาก นะครับวินเทจมาก นะกันชนสีเดียวกับตัวรถมีไฟทับทิม ทับไฟทับทิมเนี่ยรุ่นเก่าๆเนี่ยอารมณ์เนี่ยคลาสสิกแบบนี้เป็นน็อตไข จะไม่เหมือนรุ่นใหม่ๆแล้ว นะ อ่ะมาดูกันต่อนะครับหลังคงหลังคาเนี่ยไม่มีลักยิ้มนะครับกระจกฝั่งนี้ก็เป็น part เดิมเหมือนกัน นะ part เดิมติดรถมานะครับ อ่าตามสภาพนะครับแต่ว่า ยังใช้งานได้อีกนะครับ เก้าหมื่น เก้าหมื่น นะครับจัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วนะต้องบอกก่อนซื้อสดอย่างเดียว นะติดต่อเข้ามา นี่นะครับ เดี๋ยวผมขอลองสตาร์ทเครื่องหน่อย นะ อืมอ๋อแล้วผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งคันนี้มันเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับเป็นรถสองระบบนะถังแก๊สเนี่ยมันอยู่ด้านหลัง นะตัวถังแก๊สมันอยู่ด้านหลังนะเป็นเครื่องยนต์สองระบบเบนซินกับ ซี เอ็น จี นะฮะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆเลขไมล์แค่แสนหกนะ จริงเนี่ยแสนหก หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสองกิโลเมตร นะครับ นี่มีมีเตือนเปิดประตูด้วยนะนี่เบรกมือนะครับ แล้วก็พวกสวิตช์ไฟต่างๆนะครับปัดน้ำฝนอะไรต่างๆปรับกระจกอ๋อมีปรับกระจกด้วยนี่ซ้ายขวาเป็นไฟฟ้า นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วเป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้แล้วก็เครื่องเล่นก็ได้เป็นของ เจ วี ซี มานะครับ นี่นี่เขาใส่ของ เจ วี ซี มานะเป็นเกียร์โฟร์นี่เป็นเกียร์โฟร์ นะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่อง กันดีกว่า นะครับ มันเป็นรถที่คันมันกระทัดรัดนะ แต่ผมก็ยังเห็นแบบว่าในบางในบางคนเนาะบนท้องถนนที่เขาก็เล่นรถแบบว่าปีประมาณนี้แบบรุ่นประมาณเนี้ยเนาะก็มีอยู่หลายแบรนด์แต่ก็บนท้องถนนก็ถือว่าหายากเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้นะครับผมหาที่เปิดฝากระโปรงไม่เจอ อ่าเจอแล้ว อ่า นะครับ อันนี้คือรายละเอียดห้องเครื่องของเขาประมาณนี้เลยนะครับเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ติดติด ซี เอ็น จี ติดแก๊สมาโครงสร้างคานรายละเอียดตามนี้ นะครับฝากระโปรงก็เป็น part เดิมของเขาแหละ นะ ก็ถือว่าโอเคนะครับใครที่ชอบรถแนวนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับก็ติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างหรือจะเข้ามาดูรถคันนี้ก็ได้นะครับรถคันนี้จอดอยู่ที่เสรีไทยหกสิบแปดนะครับสำนักงานใหญ่ของเพชรยนต์นั่นเองเปิดทุกวันนะครับเก้าโมงจนถึงหกโมงเย็นนะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันจันทร์เลยนะก็คือไม่หยุด นะครับผมนะประมาณนี้สำหรับคันนี้นะครับเป็นหนึ่งคันที่น่าใช้นะ เก้าหมื่น สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับและคลิปหน้านะครับผมจะมารีวิวรถ รุ่นไหนรุ่นอะไรนั้นห้ามพลาดนะครับวันนี้ผมขอตัวลาสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนและเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ